สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิกกี้สไปเมืองกิมจิ by SRBN นะคะ วันนี้นะคะที่จะมารีวิวกุชชี่มามอนนะคะไซส์ ยี่สิบสองเซนติเมตรหรือประมาณ แปดจุดหก นิ้วค่ะ รุ่นนี้สาวๆเนี่ยตามหากันเยอะมากๆ และรุ่นนี้ฮิตตลอดฮิตมาตั้งแต่เริ่มต้น และปัจจุบันก็ยังฮิตไม่หยุดนะคะ มาดูกันว่ารุ่นนี้คุ้มไหมถ้าเราจะซื้อ นี้นะคะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่สามล้านสองแสนวอนค่ะ <laughs> เป็นวอนนะคะ วันนี้เอาหน่วยเป็นวอนเงิน รู้ไหมคะว่าน้องเนี่ยสามารถ cross body ได้ แล้วก็ทำสะพายบ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ และที่สำคัญข้างในค่ะลูกค้า ข้างในนะคะ จุของได้เยอะมากๆนะคะ โยนแล้วนะอืมนี่นะคะ
Wow.
เป็นช่องแบบนี้จุของได้เยอะเหมือนกันอ่ะกระเป๋าตังค์ยาวของหลุยส์วิตตองนะคะดูกันซิว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะคะ บอกแล้วว่าน้องคุ้มค่าโทรศัพท์สักหนึ่งเครื่องอะใส่ได้จ้า แล้ว card holder คะอันนี้เป็นกระเป๋าใส่การ์ดนะคะท่านดูกัน card holder ใส่ได้ค่ะได้ไหมข้างในของเยอะนะคะใส่เข้าไปลิปสติกสักแท่งเอ๊ะยังมีพื้นที่ว่างอะยังมีพื้นที่ว่างนะคะอืมคุ้มไหมล่ะ ถามว่าใบนี้ให้กี่คะแนนนะคะที่ให้สิบเต็มสิบไปเลยอ้าวมีร้อยก็ให้ร้อยใบนี้นะคะ คุ้มมากๆ สวยมากๆ แล้วก็ใช้ได้ทุกวัน คุ้มสุดๆ ต้องมีติดตู้
That's a drop top coupe, said you wanna drive it down.